คลิปนี้ผม MrHotsia เที่ยวสะใจแนะนำให้รู้จักแบงค์ของพม่านะครับ ก็แบงค์นี้ก็เป็นแบงค์ห้าพัน ห้าพันก็ข้างหน้าเป็นช้างข้างหลังเป็นรูปอะไรไม่รู้หน้าตาเป็นแบบนี้ครับแบงค์พม่าจะได้รู้จักกันนะครับ ทีนี้อัตราแลกเปลี่ยนเงินเงินพม่ากับเงินไทยเนี่ย หนึ่ง หนึ่งบาทมียี่สิบห้าจ๊าดเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้มัน ห้าห้าพันจ๊าดหารยี่สิบห้าก็ออกมาเป็นสองร้อยนะครับ ก็เป็นสองร้อยจ๊าดหารยี่สิบห้าก็คือ หารด้วยร้อยก่อนแล้วไปคูณสี่มีค่าเท่ากันการหารยี่สิบห้าคือการ การหารด้วยร้อยก็ได้ แล้วก็เอาที่ไปคูณสี่เพิ่มขึ้นอีกสี่เท่า หารมากกว่าสี่เท่าแล้วก็ไปเพิ่มขึ้นอีกสี่เท่า ก็คือเวลาสรุปก็คือว่า เอาเลข ลบออกไปสองหลักแล้วไปคูณสี่ก็กลายเป็นสองร้อยนี่แบงค์ใบสองร้อยของพม่านะครับไปตาเป็นอย่างนี้ครับ อย่าสับสนนะครับเลขห้าเนี่ย เห็นนี้คล้ายๆเป็นเลขหนึ่งไทยจะไปคิดว่า หนึ่งพัน ดูยากให้ดูมุมซ้ายบนเป็นหลักนะครับระวังคลาดเคลื่อน นี่แบงค์อีกแบงค์หนึ่งเนี่ยอย่างนี้ก็สองร้อย สองร้อยก็แปดบาทนะครับตัดศูนย์สองตัวก็แปดบาทนี่ครับ ก็จะได้รู้นะครับเขามีแบงค์ต่ำสุดก็ถึงห้าสิบก็คือแบงค์สองบาทแบงค์เก่าๆเนี่ยผมไปซื้อของข้างทางมาไม่ใช่ครับนะครับก็รู้จักกันนะครับเงินพม่าเงินจ๊าดอ้อบางคนอาจสะกดไม่ถูกแบบผมสะกดตัว J ไปชาติหนึ่งก็ไม่ได้นะครับต้องสะกดอย่างนี้ครับ K Y A T S เนี่ยเงินจ๊าดนะครับ ที่สะใจนะครับ